สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพี่น้องมาชม นะครับเป็นติดบัวรอบบ้านแล้วครับ ติดบัวตกแต่งนะครับ ความสวยงาม อันนี้เป็นโล่งรถนะครับ โรงรถนะครับ ผมของบ้านแสนปากดีนะครับ นี่ บ้านงามๆพี่น้อง สวยมากเลย ของคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีใครอยากทำบ้านสวยๆแบบนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามหรือว่า ติดต่อสอบถามทางเพจคนสร้างบ้านอุดรธานีภาษาไทยนะครับ หรือว่าสอบถามนกน้ำก็ได้ครับถ้าผู้ใดFC แฟนคลับ อยากเฮ็ดอยากศึกษาการทำบ้านนะครับ ทุกรูปแบบนะครับ เริ่มต้นจากหลังละล้านกว่าๆขึ้นไปเป็นกะเฮ็ดไห้นะครับ ผม จนถึงหลังละ10กว่าล้านก็เฮ็ดนะครับ บริษัทอยู่ที่อุดรธานีนะครับ ของคุณเฟิร์สนะครับ พี่น้องครับ เนี่ย ตอนนี้กำลังติดบัวนะครับ พ่อใส่บัวใส่คิวเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ สวยมาก อันนี้เป็นหลังคานะครับ เป็นหลังคาของห้องครัวที่มาถึงนะครับเพราะว่าเขาเจ้าสร้างไว้นะครับ ผม เขาเจ้าสร้างไว้เป็นล็อตเป็นล็อตนะครับ สั่งแล้วก็ต้องรอของด้วยนะครับ ตอนนี้บ้านกำลังคืบหน้าไปเรื่อยๆภายในบ้านก็กำลังติดฝ้านะครับ กำลังติดฝ้าสันลางนะครับ ผม กำลังติดฝ้าสันลางครับพี่น้องครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาคอมเมนต์แล้วก็ติดตามนะครับ ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปเท่าใดนะครับ เพราะว่านกกระซ้อมหนักครับพี่น้องครับ ซ้อมหนักมากทั้งหมอลำอลังการโชว์ทั้งหมอลำเสียงวิหคนะครับ ยังไงฝากแฟนๆช่วยติดตามด้วยนะครับกับทุกๆช่องทางนะพี่น้องเด้อเปิดวงวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ 27 นะครับผม 27 กันยายน เปิดวงอลังการโชว์อยู่ที่สนามตลาดนัดคลองถมบ้านจีดอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับอันนี้ก็สิเป็น อันนี้เป็นอีหยังนี่แม่ <laughs> อันนี้สวัสดิ์ยังเป็นโรมันป่ะครับ อ๋อขอบหน้าต่าง เอาขอบหน้าต่างสิเป็นโรมันครับ พี่น้อง นี่ กับพี่น้องเขาเบิ่งข้างใน แม่เพิ่นกำลังแม่พ่อเพิ่นกำลังกินข้าว ว้าตับบักหุ่งอยู่ในนี่เลยบ่แม่ ครับ อันนี้เป็นชั้นสอง ตอนนี้กำลังติดฝ้าชั้นหนึ่งนะครับ ตับบักหุ่งเป็นตาแซ่บแท้ <laughs> แล้ว คุณสาวก่อสร้างเพิ่นกระตำยุ่มหมองก่อสร้างเลยนะครับอันนี้น้องๆกำลังติดฝ้าชั้นล่างนะครับติดฝ้าชั้นล่าง สีเคียงเป็นในตะนอยงานกำมลเขามา ตรงนี้กำลังจะใส่หลังคานะครับ นี่กำลังติดใส่หลังคาครับ หลังคาที่ว่านกทายเมื่อกี้มาหอดแล้วนะครับ โอ้นะครับ นี่นะครับของโถง นะครับ ตอนนี้ฝ้ากับติดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ห้องแม่กับติดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวตั้งแต่ เขาเอิ้นมาอย่างฉาบฝ้าบ่ อันนี้ห้องโถงข้างบนก็เลยแต่ทาสี อันนี้ก็จะฝ้าซ่อนไฟครับฝ้าซ่อนไฟเข้ามาในซอกนี้ โอ้ เห็ดไข่นี่นี่ติดฝ้ามาแล้ว ห้องนี้ยังไม่ติดนะครับ ห้องจัดเลี้ยงห้องสังสรรค์ยังไม่ติดฝ้านะครับ เป็นฝ้าสไตล์ห้องนกเลยนะครับ ถ้าพี่น้องส้มสันลางก็สาวาสันบอกส้มหลายเทียแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นเรื่องงานสีนะครับผม โอ้งามงามงามพี่น้อง สวยมากนะครับ อันนี้คือข้างในนะครับ ห้องกว้างข้างในนะครับผม โอเคนะครับผม โอ้เห็นมันสิจะหายเมื่อยแหละพี่น้องงานคืบหน้าแห้งขนาดว่าท่านได้จ่ายเงินเพิ่นนี่นี่ <laughs> โอ้ยพี่เฟิร์ส support น้องครับนะครับ ขอบคุณพี่เฟิร์สคนสร้างบ้านอุดรธานี มาก ๆ เลยนะครับ